เพื่อนๆคะ พี่ภาจับไม่รู้จะจับยังไง เพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่ภา ไม่ได้พามาเข้าป่าค่ะนี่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 จะพามานี่นะคะเดี๋ยวนะคะขอโทษทีนะคะสำหรับกล้อง นี่ค่ะที่พี่ภา จะพามาเพื่อนๆค่ะดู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  เห็นไหมคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ฝนก็กำลังจะมานะคะเห็นไหมดำมืดตื้อๆเลยค่ะ ฝนก็จะตกพี่ภาก็ กำลังจะออกไปรับลูกนะคะแต่พอพี่ภาขับรถขึ้นมาตรงเนินเขานะคะ พี่ภามองเห็นไกลๆเลยค่ะแล้วขับรถหา ว่าไอ้ที่เหลืองๆมองเห็นน่ะมันอยู่ตรงไหนเพื่อนๆดูสิคะมันสวยงามขนาดไหนคะ ดูนะคะเพื่อนๆ โอ้ย เพื่อนๆค่ะ เนี่ยที่เขาเอาไป ถ้าถ้ามันยังไม่ออกดอกนะหรือว่าออกดอกตุมๆหน่อยนะคะ เขาเอาไปผัดอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆคนแขกก็ทานนะคะ พี่ภาหนาวมากเลยค่ะ สถาน อันนี้เป็นฟาร์มนะคะเป็นฟาร์มเฮาส์นะคะ ถนนก็เป็นอย่างนี้นั่นพี่ภาเพิ่ง มาเป็นครั้งแรกนะคะ ในทางตรงนี้เพราะว่า มันเป็นทางเข้าฟาร์มเฮาส์ค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะพี่ภาจะพยายามไปใกล้ๆกว่านี้นะคะ โอ้ขอโทษนะคะ โอ้เพื่อนๆค่ะ ไม่มันสวยอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวพี่ภาจะให้ดูนะคะว่ามันน่าเอาไปผัดขนาดไหนแต่พี่ภาไม่กล้าเอาหรอกค่ะเพราะว่า เออมันเป็นฟาร์มของเขานะคะ แล้วมันเป็น แล้วเขาคงจะฉีดยานะคะดู ดูสิคะ อุ้ยกำลังหน้า หน้าเอาไปทำราดหน้าเลยค่ะ โอ้ย พี่ภาเจออะไรอีก เป็นไงคะเพื่อนๆค่ะ ขับรถตามหา พอเข้ามาตรงมุมนี้ เอ้าก็ไม่ใช่ พี่ภาก็เข้าไปใหม่อีก มันจะเป็นทางเล็กๆเข้ามานะคะเพื่อนๆ พี่ภาเลยบอกว่าเออมันมันทันเวลามันทันมันทัน โอ้ยเพื่อนๆค่ะดูสิคะ โอ้ยพี่ภาหนาว กำลังหน้า ฟังดูแล้วพูดถึงแต่เรื่องกินนะพี่ภาเนี่ยโอ้แย่จริงๆเลย มันสวยค่ะ หามุมไม่เห็นด้วย เพราะว่า นี่ สวยไหมคะเพื่อนๆ ที่เขาเอาไปทำน้ำมันพืชนะคะ ต้นยอดจะบอกใครเลย แล้วฝั่งในฝั่งตรงข้ามนะคะเพื่อนๆ ที่ ที่ประเทศอังกฤษนี่นะคะเขาจะ เขาจะมีป่าเยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะ อันนี้ก็เป็น นู้นมองไกลๆเพื่อนๆมองเห็นไหมคะอันนั้นจะเป็นฟาร์มเฮาส์ค่ะ พี่ภาโชคดีจังเลยพอขับรถขึ้นเขานะพี่ภามองเห็น ถ้าเกิดดอกมันยังไม่ออกนะคะก็จะมองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆ อยากถ่ายรูปด้วยจังเลย ที่ให้ดูนี่ <laughs> ที่ที่ให้เพื่อนๆดูนี่ไม่ใช่อะไรค่ะกลัวเพื่อนๆจะบอกว่าพี่ภาไปเอารูปใครมาลงแล้วก็เอาใส่เสียง ต้องยืนยันด้วยตัวเองค่ะ ฝนก็จะตกนะคะพี่ภาก็ ที่มือสั่นๆไม่ใช่อะไรนะคะพี่ภาหนาวค่ะ เอ่ออุณหภูมิลดลงมาเมื่อเช้าเมื่อเช้านี่ห้า ห้าองศานะคะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ตอนที่พี่ภาจะลงมาพี่จากรถพี่ภาไม่ได้เช็คดูว่ามัน ว่ามันกี่องศา ไกลๆนู้นพี่ภามองเห็นม้าด้วยค่ะ มองเห็นคอกม้าด้วย หนาวจังเลย โอเคนะคะเพื่อนๆ พี่ภาดีใจที่สุดเลยค่ะได้มา ได้มาให้เพื่อนๆเห็นนะคะเดี๋ยวพี่ภาจะเดินไปมุมนี้อีกนิดนึงนะคะความสวยงามของเขา อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย เพื่อนๆไม่ต้องห่วงกับพี่ภาใส่บูทมาค่ะ โอ้ยเพื่อนๆค่ะ มันสวยงามอย่างนี้ YouTube เนี่ยดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะทำให้พี่ภาเหมือนตื่นตัวขึ้นมานะคะ พี่ภาอยู่มายี่สิบกว่าปีนะคะไม่เคยอยากจะออกไปไหนไม่เคยสนใจที่ ที่จะไปไหน โอ้ยสวยจังเลย โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้พี่ภา พี่ภาจะกลับแล้วนะคะ จะกลัวกลัวไปรับน้องไม่ทันค่ะ รถพี่ภานะคะจอดอยู่นั่น ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่อยากทำวิดีโอนะคะพี่ภา ก็คงจะ <laughs> พอพี่ภาเริ่มมาทำวิดีโอนะเห็นอะไรพี่ภาก็อยากจะ เอามาแบ่งปันกันค่ะ สิคะสวยงามมากสวยงามโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝนก็จะมาพี่ภาก็จะรีบไปรับไปรับน้องนะคะ ยังไงเรา เรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้พี่ภาขอ ขอฝากทุกคนนะคะอย่าลืม ฝากติดตามพี่ภาเป็นกำลังใจให้พี่ภาด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เป็นห่วงทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ